สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
น้องหนิงจ้าสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
จ้า คนเก่งของเรา
ะ
เมื่อกี้แอบเมาส์กันก่อนเข้ารายการอย่าว่าแต่พี่หนิงสวยเลย คุณแม่นี่สวยมาก
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
เออแม่เป็นคู่แม่ลูกที่สวยไม่แพ้กันเลยอ่ะ
อา เรื่องความสวยต้องให้แม่ อืมความสวยต้องให้
อืม
อืม
คุณแม่นะ
ผู้เคย
ค่ะ
คะ
เจอคุณแม่หรือยังเนาะ
ยังเลย
ผู้เจอแล้วผู้จะแบบคุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เท่เท่
<laughs> จริง ๆ คุณแม่เป็นตำรวจค่ะ
ท่านเป็น อ่าท่านเป็นเดี๋ยวนะถ้าพี่ตักใช้คำไม่ถูกอ่ะเป็นตำรวจหญิงคนแรกของเอเชีย
เป็นตำรวจหญิงไทยคนแรกของเอเชียที่ได้ไปฝึก เอฟ บี ไอ ที่อเมริกา
ว้าว
เขาก็จะมีความเท่ความฟิตของเขาอยู่นะคะ แต่ว่าในความ คือก่อนจะมาเท่มาฟิตนี่ก็มีช่วงหนึ่งที่คุณแม่สารภาพว่าก็มีช่วงพังของชีวิตเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับคุณแม่เป็น
เหรอเหรอเหรอโอ้โห
single mom นะคะดูแลลูกสามคนมาโดยตลอด
ค่ะ
อันนี้เวลาทำงานหนักๆเนี่ยความสุขของเขาคือการทานนะ ชอบทานของหวาน
อืม
ชอบทานของมัน ทุเรียนเอ่ยก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะๆ
เหรอ
โดยเฉพาะกาแฟหวานมัน เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตมต้องอยู่กะกลางคืน
อืม
โอ้โหเหรอ
ก็จะดื่มกาแฟหนึ่งเพื่อให้ alert กาแฟที่น้ำตาลเยอะๆนะคะก็ทานมาต่อเนื่องมาโดยตลอดเลย
ค่ะ
สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนหลังจากทานมาต่อเนื่องเนี่ย คุณแม่เริ่มน้ำหนักขึ้นเนาะ น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ
อืม
เริ่มนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตื่นมาไม่สดชื่นไม่มีแรงนะคะ และแน่นอนพอน้ำหนักขึ้นมันก็ไปมีผลต่อการเดิน เพราะเข่าต้องรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็เหมือนแบบเดินเดินไม่ได้เหมือนเดิมเขาก็
น้ำหนักอ่า
อืม
อึดอัดนะ เขาก็อึดอัด เราก็รู้สึกก็เลยบอกว่าแม่งั้นเราไปหาผู้เชี่ยวชาญตรวจสุขภาพกันไหม ผู้เชี่ยวชาญก็ โอ้โห พูดซะจนแม่ใจหายค่ะ ทุกอย่างสูงขึ้นปี๊ดหมดเลยนะคะ มันเป็นน้ำตาลก็ดีไขมันก็ดีความดันคอเลสเตอรอล แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการทานอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นตอนนี้อยากให้คุมอาหารอืมอยากให้ออกกำลังกาย ก็เลยบอกแม่หยุดให้หมดเลยนะ ของหวานของกินอะไรที่เคยกินมา แม่โกรธแม่ก็บอกว่าทำไมล่ะ
อืม
แม่ก็เลี้ยงลูกมา แม่ก็อยากมอบแบบอยากจะกินอะไรดีๆเออแม่เหนื่อยอ่ะมันก็เป็นความสุข
อืม
แต่หนิงอ่ะนึกถึงความสุขแม่แล้วหนิงก็นึกถึงคำนี้เขาบอกว่าคำที่เขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะ แต่เรามานึกย้อนว่าเป็นลูกรังแกพ่อแม่
เออใช่
เราปล่อยให้พ่อแม่เป็นแบบนี้ไม่ได้
ตามใจท่านในเรื่องนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เราก็เลยเอางี้ดีกว่างั้นก็ไปหาข้อมูลมาค่ะจนกระทั่งได้เจอ คอร์ดี้พลัสซึ่งเป็น ถั่งเช่าแบบสารสกัดที่เข้มข้นของอาจารย์วิโรจน์นะคะซึ่งแทบจะเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยเลยก็ได้ว่าเป็นสารสกัดถั่งเช่าซึ่งตอนนี้ มียอดขายกว่าสองล้านกล่องนะเท่าที่รู้แล้วก็มีผลิตกันมาเนี่ยถึงห้าปีแล้วจำหน่ายมาห้าปีแล้วทีนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่าเขาเป็นสารสกัดเข้มข้นซึ่งแตกต่างจาก
อืม ค่ะ
ถั่งเช่าที่เป็นผงในตลาดทั่วไปความแตกต่างนั้นตรงไหนตรงที่เพราะความที่เขาเป็นสารสกัด ก็เลยมีความเข้มข้นมากกว่าถั่งเช่าแบบผงถึงสี่เท่าด้วยกันนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่
อื ม
โอ
แล้วนะคะ
้
ไม่เพียงแต่มีมากกว่าถึงสี่เท่านะคะ ถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยจะเลือกเฉพาะสารที่ออกฤทธิ์เท่านั้นแปลว่าอะไรตอนแรกหนิงก็งงไม่เข้าใจ
ค่ะ
อื
พอศึกษาเลยเข้าใจว่าเราไม่ได้เอาตัวถั่งเช่ามาทั้งหมดเนี่ยแล้วมาบดนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงต่อให้เกิดการเสียข้อเสียของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย
อือหือ
แต่เราเลือกเฉพาะที่เป็นสารเฉพาะออกฤทธิ์เท่านั้นนะคะ มีความเข้มข้นเป็นสารสกัดถึง
อืม
สี่ เท่า และเป็นสายพันธุ์ทิเบต ผลิตแล้วก็บรรจุจากโรงงานที่ได้มาตรฐานจริงๆแค่นี้เราก็เชื่อมั่นละตัดสินใจเลือกแล้วก็เอาให้คุณแม่รับประทานนะคะ พอหลังจากที่คุณแม่รับประทานไปได้สักระยะหนึ่ง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหลับเต็มอิ่ม
อืม
ตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ อะไรก็ไม่ดีไปกว่าการที่พอตัวเขาเอง เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกดีอยากกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกหนิงว่างั้นแม่จะดูแลตัวเองด้วยการกลับมาออกกำลังกายอีกครั้ง วิ่งนะคะ รอบหมู่บ้าน วิ่งในลู่วิ่งเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งวันเนี่ยต้องมีหนึ่งชั่วโมง
โอ้โฮ
แล้วพอออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง
เจ๋ง
ควบคุมอาหาร เป็นไงคะ น้ำหนักก็ลง พอน้ำหนักลงปัญหาเข่าเนี่ยก็หายไปละ
อืม
เริ่มเดินได้อย่างกระฉับกระเฉง พอเรารู้แล้วว่าโอเค มันเริ่มดีไปหมดทุกอย่างละ เรากลับไปหาผู้เชี่ยวชาญ แล้วไปตรวจเขาบอกว่าโอ้โห สุดยอดชมนะคะว่าค่าต่างๆที่ตะกี้พูดมาว่ามันขึ้นมาสูงน้ำตาลไขมันเอยความดันเอยเนี่ยทุกอย่างลดลงมาแล้วกลับมาเป็นปกติ
ลงหมดเลยโอ้โฮ
แล้วแม่ก็ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยดีใจจังเลยเหมือนเหมือนกลับมามีชีวิตแบบหนุ่มสาวอีก
อืม
เนาะโอ้โฮดีใจด้วยอะ
ครั้งหนึ่งนะเหมือนวันที่เขาเคยฟิตฟิตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยว่าเขาปล่อยตัวตัวเองมากจนเกินไป
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้นนะเราในฐานะลูกหลานมันจำจำเป็นอย่างมากที่เราต้องดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน เพราะอะไรเพราะวันหนึ่งถ้าเขาเจ็บป่วยขึ้นมา สุดท้ายแล้วคนที่เราจะต้องพาไปหาหมอเนี่ยก็คือพ่อแม่แล้วก็ต้องเสียตังค์ไปกับการดูแลรักษาเยอะแยะมากมาย
อืม
พอคุณแม่ฟิตคุณแม่ดูดีเชื่อไหมว่ามันสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ต่อไปให้เพื่อนฝูงของเขา
ค่ะ
ไปให้ญาติพี่น้องนะคะเอาเอาง่ายๆเลยอย่างวันเกิดแม่หนิงเนี่ยหนิงจะลง อินสตาแกรม เป็นรูปแม่ Happy Birthday เพื่อนหนิงเองเนี่ยนะถามแบบนี่แม่เธอเหรอทำไมแม่เธอสวยแบบดูฟิตแล้วก็ดูกระฉับกระเฉงขนาดนี้
จริง ใช่
อืม
สวยมากรูปร่างดี
แล้วเพื่อนพูดมาคำหนึ่งนะบอกว่านี่ฉันรู้สึกผิดมากนะผิดยังไงบอกคือคือฉันรู้สึกว่าขนาดฉันยังเด็กกว่าแม่เธออะแม่เธอยังดูดีกว่าฉัน
อุ้ย
แล้วแม่ของฉันอีกล่ะนึกออกมาก็เหมือนแบบความรู้สึกว่าตามไม่ได้ละฉันต้องไปดูแลตัวเองละ
อาเห็นไหมทุกคนต้องปฏิวัติตัวใหม่เลยอะ
ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลแม่ตัวเองพ่อแม่ตัวเอง